ครับตอนนี้พามาดูชุดสีราคาชุดสีนะครับ นี่นะครับเวฟเก่านะครับ แปลงเป็นลายเวฟไอนี่ครับ ตัวนี้เป็นเวฟร้อยเก่านะครับร้อยเก่านี่ ร้อยเก่านะครับ แปลงเป็นลายเวฟไอตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ วันนี้นะครับคลิปนี้ให้ส่งฟรีหมดนะนะครับ ไม่มีค่าส่งนะครับ ตัวนี้เป็น ร้อยยี่สิบห้า ไอ วานนะครับ สีพิเศษ เอช ทู น้ำเงิน เอช ทู นะครับ ตัวนี้ สองพันเจ็ดร้อย รวมส่งนะครับ แล้วก็ไปดูนะครับ แดดเก่า แดดแว้นนะครับ มีนี่ตามนี้นะครับ พันห้าร้อย ส่งให้ฟรี นี่โซนิกนะครับโซนิกนิวลายสีเขียวคลิกนะครับ พันหกร้อย ส่งให้ฟรีนะครับฟีโน่ลายสปอร์ตนะครับดำชมพูชมพูดำ พันแปดร้อย ส่งให้ฟรีนะครับนี่ พาไปดูชุดสีนี่ตัวนี้โอ้โห ร้อยยี่สิบห้า อาร์ ยังไม่ได้เขียนราคาเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็สีแดงนะครับ เวฟเก่าเหมือนกันมีชุดหนึ่งแล้วก็เวฟยูบ็อกนะครับดำล้วนนะครับ สองพัน ส่งให้ฟรี นี่ สองพัน ส่งให้ฟรี แล้วก็ ร้อยยี่สิบห้า ไอวานนะครับ สีแดงแดงแก้วดำนะครับ สองพันหกร้อย ส่งให้ฟรี สีนี่ครับ ร้อยสิบ นิวนะครับ สีดำบอลบอลเงินว่ะเออสีบอลล้วน พันเก้าร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีนะครับ แล้วก็โนวานะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ส่งให้ฟรีโนวานะครับหายากนะครับ อุ้ยร้อยสิบนี่ไม่เขียนเลยนะครับ มีเทาอันนี้กี่ชิ้นนะเนี่ยสิบกว่าชิ้นนะครับสิบสามชิ้นอันนี้ สิบสามชิ้นนะครับ น่าจะสองพันหนึ่งชุดนี้นะครับสองพันหนึ่งส่วนตัวนี้ก็สองพันหนึ่งนะครับนี่ตัวนี้ก็สองพันหนึ่งนะครับร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับใครสนใจตัวไหนแคบถามทักหาแอดมินเลยแล้วก็มีมีโอชมพูนะครับมีโอชมพูน่าจะประมาณพันกว่าบาทนะครับใครสนใจทักมาได้เลย นี่มีมีโอเอ้ยมีมีโอหนึ่งสองห้าด้วย จี ที นะครับ สองพันกว่าบาทนะครับใครสนใจตัวไหนนะครับมีมีโอแล้วก็มีโน ห้า เอ็ม วาย นะครับสนใจตัวไหน ทักมาถามได้เลยนะครับแอดมินพร้อมตอบ